เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆของเรานะคะก็ได้พัฒนาด้านการศึกษานะคะพอสมควรเลยและประเทศไทยนะคะก็เป็นประเทศที่มีความพร้อมนะคะในการที่จะพัฒนาด้าน IT แล้วก็ด้านนวัตกรรมนะคะเราจะเห็น เด็กๆของคนไทยของเรานะคะไปแข่งขันการสร้างนวัตกรรมระดับโลกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ด้วยความที่ตัวเองนะคะได้พัฒนาด้านการศึกษาของเด็กๆนะคะให้เกิดความเท่าเทียมมาก่อนก็เลยอยากจะผลักดันให้ BitkidbyMK นะคะเป็นสถาบันหนึ่งที่สามารถช่วยผลักดันให้เด็กไทยได้เข้าถึง โอกาสที่จะได้เรียนด้านนวัตกรรมนะคะแล้วก็ทุกวันนี้นะคะเราก็มีให้ เด็กๆได้มาทดลองเรียนฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
Today we are learning how to connect micro:bit of Scratch using controls. Like if we tilt forward, then in Scratch, like the player is gonna move forward. Yeah.
Yeah, for we say the microbit and the Scratch mixed together, and then we put into one, and then we have this machine to control like this. Yeah, you can see this, right? Yeah, okay. Alright, so what we can do is basically a lot of stuff in microbit mixed with Scratch, and then we can do like making games, challenge, robot, or tournament, anything that you can think of. Actually very useful though. We can make a robot or a stuff.
เช่นแบบ
We can also make something like a machine, like just show the example.
เช่นแบบให้แบบ robot อะมันแบบสร้างรถสร้างอะไรก็ได้แล้วก็ขายใน ตลาดได้
I'm learning about how to code in micro:bit and how to use micro:bit. I actually really, really like it. It was really easy, easy to understand, and the community in the classroom was really fun and really helpful. I think BitKid is a really easy platform for kids to learn how to code. And I would like to invite everybody in all ages to come and learn how to code because it's not that hard. I believe that anybody could do it.
เรื่อง coding เนี่ยมันเป็น skill ของเด็กในอนาคตเนี่ยเด็กๆ ทุกคนควรจะมี ก็นอกเหนือจากความรู้ที่ได้มาก็คือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในที่นี้คือนอกเหนือจากพัฒนาความรู้อาจจะเป็นเรื่องการพัฒนาอารมณ์ตัวเองด้วย ในการที่เขาแบบทำอะไรที่มันได้ที่มันมีอุปสรรคอะเช่นว่าเขาเขียน coding ผิดเขาก็ต้องหาวิธีในการที่จะแก้ปัญหาให้กลับมาทำให้มันถูก แล้วก็ ไปได้อย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการนอกเหนือจากความรู้การพัฒนาบุคลิกภาพด้านอารมณ์อะไรเงี้ยก็มีส่วนด้วย เขาค่อนข้างที่จะสนุกเพราะเป็นสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้วครับอันดับแรกคือผมไม่ได้บังคับเขาเนาะเพราะผมก็ถามก่อนว่าชอบไหมถ้าไม่ชอบเพราะว่าความจริงก่อนที่จะมาเรียน coding เนี่ยเราก็ส่งไปเรียนอย่างอื่นหลายอย่างมากแต่เหมือนว่าเขาจะค่อนข้างที่จะไปได้ดีกับสายนี้มากกว่าผมก็เลยคิดว่าก็สนับสนุนเขาแบบเต็มที่เพราะตอนแรกเราตั้งใจมาเรียนแค่ Scratching แต่ตอนนี้เขาก็เรียน robotic ละเกี่ยวกับทำหุ่นยนต์ละ
ก็จากวิชาที่สอนนะครับก็คือนอกจากที่ว่าเราจะให้เด็กๆเนี่ยได้ผลลัพธ์ตามที่เด็กๆต้องการแล้วหรืออาจจะเป็นการทำเกมการทำแอนิเมชันหรือการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็เป็นถือว่าเป็นแบบหัวใจเป็น core ของวิชานี้เลยก็คือการให้เด็กๆนะครับได้คิดอย่างเป็นขั้นตอนเป็นระบบนะครับแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญเราอยากให้เด็กแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการ
การ coding หรือการเขียนโปรแกรมนะครับหลายๆคนมักเข้าใจผิดว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยเมื่อเด็กเรียนเขียนโปรแกรมแล้วจะให้เด็กเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็นคนเขียนโปรแกรมจ๋าๆจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นครับคือการ coding เนี่ยมันเป็นการคิดเชิงตรรกะคิดเป็นขั้นเป็นตอนเมื่อเด็กมาเรียน coding นะครับในการทำทุกอย่างอะไรหลายๆอย่างในกิจวัตรประจำวันเนี่ยมันจะง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่การตื่นเช้าไปโรงเรียนนะครับเด็กเขาจะมีคิดออกเลยว่าฉันต้องทำอะไรบ้างมันคล้ายๆกับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมสิ่งที่คาดหวังก็คืออยากให้เด็กได้เรียนรู้เฉยๆครับว่าจริงๆการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนเพราะสมัยเนี้ยเครื่องมือมันเยอะเนาะแล้วก็ ตลาดในการที่จะรองรับกลุ่มคนพวกเนี้ยกลุ่มเด็กๆพวกเนี้ยตอนเนี้ยกำลังเปิดกว้าง
ปัจจุบัน BitkidbyMK นะคะได้มีความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรหลายๆสถาบันนะคะทั้งรัฐและเอกชนนะคะซึ่งแต่ละสถาบันนะคะก็ต่างเล็งเห็นนะคะว่าการเรียนรู้ในปัจจุบันนี้นะคะนอกจากจะเรียนรู้ทางด้านทฤษฎีแล้วนะคะเด็กๆควรจะมีประสบการณ์ในการใช้อุปกรณ์ทางด้านเทคโนโลยีที่สำคัญอย่าง BitkidbyMK ของเรานะคะก็มีอุปกรณ์ที่สามารถทำให้เด็กได้จับต้องแล้วก็สามารถนำไปใช้นะคะได้อย่างมีความ มั่นใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น VR นะคะ เป็นการสร้างโอกาสให้เด็กนะคะ ได้ใช้อุปกรณ์ในโลกเสมือนจริงนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ โลกของ Metaverse นะคะ ก็มีบทบาทเข้ามาเปลี่ยนแปลงในโลกในยุคถัดไปมากมายเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะคะ ที่อยากให้ลูกนะคะ ได้ปรับตัวตรงนี้เข้ามาทดลองใช้อุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ทางเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองจับลองใช้ดูนะคะ แล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆนะคะ ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนก็สามารถปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำจากทางเราได้เลยค่ะ